สวัสดีค่ะ วันนี้เดียนจะมานำเสนอการ์ตูนสั้นเรื่อง มารยาทในโรงหนังที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะคะ
เฮ้ย คนเยอะใช้ได้นี่หว่า แต่กูว่ากูหล่อสุดละ <laughs> เฮ้ย ใครโทรมาตอนนี้วะ ไม่รู้เวลาเวลาเลยอะแม่งคนหล่อเสียสมาธิหมด โหล ว่าไง เชี่ยกูดูหนังอยู่ เฮ้ย แป๊บแป๊บน้องกิฟโทรมาว่ะ ฮัลโหลน้องกิฟเหรอจ๊ะว่าไงจ๊ะ อ๋อ พี่ดูหนังอยู่จ้าแหมคิดถึงจ้าคิดถึงจ้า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 เดี๋ยวพี่ไปรับ จุ๊บจุ๊บ
พี่โปพี่โปดูไอ้คนนั้นน่ะ ไม่มีมารยาทเลยเนอะ
เออว่ะ ดูหนังอยู่ ไม่รู้จักมารยาทเลย เฮ้ย คนหล่อเสียอารมณ์
นี่เป็นตัวอย่างมารยาทในโรงหนังที่ไม่ควรกระทำนะคะ เดียนขอเปิด